สวัสดีครับพบกับบ๊อบบี้ครับกับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า 1. ราคาไม่แพง 2. ชุดแต่งที่ให้มาก็ดีพอสมควรแล้วครับ นี่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น JNT R10 JNT R10 เนี่ยจริงๆแล้วก็มีวางจำหน่ายมาก่อนหน้านี้แล้วแหละทางร้านก็ทำการตกแต่งไปหลายคันแล้วก็ขายไปหลายคันแล้วสำหรับล็อตนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลยมารีวิวแบบเต็มๆอีกทีนึงเพราะว่าล็อตก่อนหน้านี้ เข้ามาปุ๊บก็ยังไม่ทันได้รีวิวเลยได้รีวิวแต่รถที่อัปเกรดแต่งไปแล้วเพราะว่าเข้ามาแบบ หน้าตาเขาเท่ครับรุ่นเนี้ย มาดูกัน สำหรับรุ่น JNT R10 นะครับตัวเนี้ยก็จะมีสีเขียว ตอนนี้สต็อกจะมีสีเขียวสีดำ สีน้ำเงิน สีขาวสีส้มแล้วก็สีเทานะครับพร้อมจำหน่ายเดี๋ยวผมจะมารีวิวรายละเอียดเจาะลึกให้ดูสำหรับเจ้าตัว JNT R10 ตัวนี้ มาดูกัน แล้วก็ผมจะแนะนำวิธีการใช้ด้วยว่า ซื้อรถไปแล้วมันทำงานยังไงใช้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมบอก detail คร่าวๆของกับตัวนี้ก่อนรุ่นเนี้ย จะมากับมอเตอร์ 2,000 วัตต์แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์เป็นแบตตะกั่วกรดนะครับแล้วก็เป็น ยางเป็นปั๊มดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็เป็นยางไม่มียางในเป็นยาง tubeless โอเค มาดูชุดหน้าก่อน อย่างตัวเนี้ย ชุดหน้าที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเขาให้แม็กแต่งมาแล้วนะกับจานดิสแต่งแล้วก็ปั๊มแต่งหมุดแดงอย่างเงี้ยคือเขาให้มาตัวเนี้ยก็ผมว่าล้อหน้าก็เท่เลยนะคือแทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็กหรือว่าไปเปลี่ยนจานดิสหรืออะไรนะเพราะมันผมว่ามันก็โอเคแล้วนะสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็มาเป็นใบดิสเบรกขนาดใหญ่ปั๊ม2 pot แล้วก็เป็นยาง 3.00 นะครับมก.ไทยนะครับตัวนี้ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นโช้คน้ำมันตัวนี้ โช้คน้ำมันตัวนี้เราก็สามารถที่จะ โหลดได้เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ได้มาดูล้อลายล้อแม็กกัน นี่ คือลายล้อแม็กหน้าที่เขาให้มาก็สวยแล้วนะเป็น CNC ตัวนี้ บางพี่ๆเพื่อนๆบางคนเขาก็ไปทำสีตัวนี้เป็นสีแดงสีทองอะไรก็สวยดีนะคือมันก็ลงตัวดีสำหรับตัวเนี้ยไฟหน้าเขาก็จะมาแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยไฟหน้าเขาจะโฉบเฉี่ยวหน่อยตัวนี้เป็นไฟ LED โอเคแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED ครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงชุดหน้ากันก่อนโอเค เดี๋ยวผมมาให้ดูว่าระบบการทำงานเขาเป็นยังไงคือรุ่นเนี้ยก็เป็นปั๊ม อย่างที่บอกเพราะว่ารุ่นนี้ที่ขายดีเพราะว่าชุดแต่งเขาให้มาแล้วอย่างปั๊มบนเนี่ยเขาก็เป็นปั๊มแบบถ้าศัพท์วัยรุ่นเรียกกันเนาะปั๊มตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มตู้ปลาปั๊มลอยตู้ปลาตัวนี้มันก็จะเป็นกับเป็น กระปุกน้ำมันใสๆโชว์สีน้ำมันได้อย่างเงี้ยครับเป็นตู้ปลาถ้าอย่างเป็นพวกรุ่นอื่นๆเขาก็จะเป็นแบบเป็นปั๊มไม่ได้โชว์สีน้ำมันเนาะแล้วก็เป็นแค่ทรงสี่เหลี่ยมไม่ใช่ทรงนี้เพราะว่าลูกเล่นตัวนี้ผมว่าค่อนข้างให้มาดีโอเคมาดูกัน อย่าง แล้วก็ สวิตช์ตัวเนี้ยเขาจะมีสวิตช์ไฟฉุกเฉินด้วยอย่างเนี้ยสวิตช์ไฟฉุกเฉินแล้วก็ ปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟแล้วก็ปรับความเร็วที่ปุ่มกดตัวนี้นะฮะส่วนด้านซ้ายเป็นไฟสูงต่ำไฟสูงต่ำตัวนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ถอยหลังแล้วก็แต่โอเคเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้รีโมทอย่างรีโมทเนี่ยอย่างกุญแจเนี่ยเราซื้อมาชุดหนึ่งนะครับเขาจะ มีกุญแจมาให้2ชุดชุดเนี้ยไว้สำหรับเปิดกุญแจเปิดเบาะล็อกคอส่วนรีโมทเนี่ยก็จะมีสัญญาณการขโมย ปลดล็อกรถ อย่างสัญญาณการขโมยเนี่ยถ้ามีคนจะมาขยับเขยื้อนรถเราหรือโจรกรรมรถเรานะ รถเขาจะเสียงรถเขาจะร้องขึ้นมาแบบนี้ แล้วล้อหลังเขาจะล็อกคือมันจะเข็นไม่ไปเนี่ย มันจะเข็นไม่ไปล้อหลังมันจะล็อกทันทีเลยครับ ยังไงก็เข็นไม่ไปนะ วิธีปลดล็อกก็คือกดปุ่มตรงกลางเนี่ยเป็นรูปกุญแจปลดล็อก หนึ่งครั้ง ถ้าเราไม่กดรูปกุญแจปลดล็อกเนี่ยมันก็จะร้องอยู่งั้นนะมันก็จะหยุดแล้วก็ร้องร้องอยู่อย่างนั้นครั้งที่สองเนี่ยมันจะร้องร้องแบบเสียงดังต่อเนื่องเลยจนน่ารำคาญนะครับ โอเค ส่วนรูปสายฟ้าเนี่ยเป็นการสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจก็คือเราสามารถพกแต่รีโมทก็ได้ไม่ต้องใช้กุญแจ กดรูปสายฟ้า2ครั้งครับเป็นการเปิดรถ1 2อันนี้ก็จะเป็นรูป เป็นไมล์ดิจิตอลแสดงสถานะโอเคเลิกใช้โหมดนี้ให้กดปลดล็อก มาเดี๋ยวผมมาเสียบกุญแจให้ดู กุญแจเนี่ย ก็คือถ้าเราจะล็อกคอนะเราต้องจุ่มไปทีนึงแล้วก็บิดไปทางซ้ายขยับคอ รถก็จะล็อกคอนะครับส่วนเปิดเบาะเนี่ยเปิดเบาะเราก็เสียบกุญแจไปครั้งหนึ่งบิดไปทางซ้ายนิดเดียวไม่ต้องจุ่มบิดไปทางซ้ายปึ๊กเบาะก็จะเปิดได้เดี๋ยวมารีวิว U-Box อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน โอเคสำหรับเปิดรถสตาร์ทรถก็เปิดกุญแจขึ้นมาเลยพอเปิดกุญแจขึ้นมาแล้วเนี่ย หน้าจอดิจิตอลเขาก็จะแสดงสถานะตอนนี้ยังขี่ไม่ได้นะเพราะว่าสถานะ P ก็คือ parking ตัวเนี้ยก็คือเขาป้องกันเรื่องอันตรายแล้วก็อุบัติเหตุเผื่อที่สตาร์ทรถแล้วแบบเผลอบิดไปเลยมันก็จะพุ่งไปเลยนะครับเหมือนคล้ายๆรถออโต้วิธีการที่เราจะขี่ต้องทำยังไงเรากำเบรก ไปครั้งหนึ่งครับกำเบรกไปครั้งหนึ่งแล้วก็บิดไปได้เลยโอเคมาดูหน้าจอกันต่อ หน้าจอจะแสดงสถานะ ความเร็วระยะทางทั้งหมดแบตเตอรี่ แล้วก็เกียร์1 2 3แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟสูงต่ำนะครับ เนี่ยเกียร์เข้าอย่างนี้อันนี้เกียร์2ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะแดดมันแรง3 1 2 3จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้าเราอยู่เกียร์3เนี่ยแล้วมือเราเผลอไปโดนเป็นเกียร์1เนี่ยความเร็วมันจะ ความเร็วมันจะหน่วงซัดลงไปไหมไม่นะมันจะค่อยๆค่อยลงไปไม่อันตรายคือการปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยขณะที่ขี่ไม่ต้องยกคันเร่งก็ได้หรือจอดรถหรือเบาคันเร่งไม่ต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าเกียร์เนี่ยให้ทำความเข้าใจเรื่อง speed ใหม่คือเกียร์เนี่ยเขามันคล้ายๆ speed อะครับมันในการล็อกความเร็วอย่างเกียร์1เนี่ยความเร็วเขาก็จะล็อกอยู่ที่ประมาณสัก45เกียร์2เนี่ยประมาณสัก55ส่วนเกียร์3จะเปิดหมดประมาณ70 75 80ขึ้นอยู่กับน้ำหนักการใช้น้ำหนักที่เราขับขี่ได้เลยครับความเร็วตรงนี้แล้วก็ รุ่นเนี้ย เป็นแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์สามารถขี่ได้ระยะทาง 50-60 กิโลขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้แล้วก็น้ำหนักที่เราขับแล้วก็เรื่องของการบรรทุกนะครับถ้าเรา weight หนักมันก็จะความหนักมันก็จะมีความ แรงที่จะออกไปมันก็ต้องใช้เยอะปกตินะครับระยะทางก็จะลดลงมาคล้ายๆรถน้ำมันครับถ้าเราบรรทุกหนักหรือเราบิดเร็วตลอดน้ำมันก็หมดไวก็คล้ายๆกันอันนี้ก็ ปริมาณของแบตเตอรี่ปริมาณการจ่ายไฟก็จะสูงขึ้นมันก็จะเหนื่อย นะครับโอเคมาอันนี้เคลียร์เรื่องหน้าจอการขับขี่เนาะมาดูเปิดเบาะกัน เอ้ยยังชุดหน้าไม่เสร็จชุดหน้าตัวนี้เรามีที่ชาร์จโทรศัพท์ USB ด้วยนะครับตัวนี้เรามีที่ชาร์จ USB ด้วยตรงนี้สามารถเสียบชาร์จได้เลย แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นี่อันนี้คือที่ชาร์จแบตเตอรี่ ที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ เวลาชาร์จเนี่ยผมแนะนำว่าให้เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วเราค่อยเสียบปลั๊กไฟพอเราชาร์จเสร็จก็แนะนำว่าไม่ต้องชาร์จเกินทิ้งไว้ข้ามคืนหรือไม่ต้องชาร์จ 5-6 ชั่วโมงนะแต่จริงๆแล้วอ่ะกล่องไฟอ่ะเขาตัดอยู่แล้วกล่องชาร์จแบตเขาตัดอยู่แล้วแต่ผมแบบว่า กันไว้ดีกว่าแก้บางทีเราดู4ชั่วโมง5ชั่วโมงหรือว่าแบตมาลงมาขีด2ขีดเราก็ชาร์จได้แล้วนะ2ชั่วโมงก็ชาร์จได้เวลาชาร์จเสร็จ แนะนำว่าให้ดึงตัวนี้ออกก่อนดึงตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยถอดค่อยดึงปลั๊กถ้าเราดึงปลั๊กออกก่อนมันยังมีไฟค้างอยู่เนาะมันก็อาจจะเกิดการ spark กันได้อันนี้ก็แค่ข้อควรพึงระวังเฉยๆครับเพราะว่าก็มีหลายเคสก็ดึงออกก่อนแล้วค่อยชาร์จเอ้ยดึงออกก่อนแล้วค่อยถอดปลั๊กโอเคมาดู U-Box กัน U-Box ตัวเนี้ย ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่อันนี้อุปกรณ์ที่มากับรถอันนี้ตัวชาร์จนะ72โวลต์20แอมป์แล้วก็อันนี้ ชุดกระจกแล้วก็ผ้าคลุมเบาะโอเค เนี่ย U-Box เขาใหญ่นะ U-Box เขาใหญ่ใส่หมวกเต็มใบได้เลยเพราะว่าช่องตัวเบาะเขาก็รองรับอยู่แล้วก็มากับคู่มือของรถไฟฟ้าก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับบางก็ลองศึกษาลองอ่านดูก็ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะครับเรื่องของคู่มือโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟถามว่ามีไว้ทำไมเวลาฉุกเฉินครับเราตัดไฟทุกอย่างระบบมันจะตัดไฟออกไปเลยแล้วก็ถ้าเราจอดรถนานจนเกินไปหรือเราจอดในที่ปลอดภัยที่บ้านเรางี้เนาะเราไม่อยากเปิดสัญญาณขโมยแล้วเราอยาก save ปริมาณแบตเตอรี่ผมแนะนำว่าก็ปิดเบรกเกอร์ไปเลยก็ได้เพราะว่ามันจะตัดไฟไฟมันจะไม่ได้หล่อเลี้ยงแล้วก็ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็จะดีขึ้น ถ้าจอดรถไว้นานๆจอดรถที่บ้านคิดว่าไม่ได้ใช้รถไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ควรปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ได้ขี่รถเลยควรชาร์จสัก 1-2 ครั้งให้มันมีไฟเข้าไปหล่อเลี้ยงในตัวแบตเตอรี่หน่อยโอเคสำหรับรุ่นเนี้ยแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงที่วางเท้าของเรา แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่า เฮ้ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันกันน้ำได้ไหมกันได้นะครับกันได้ 100% เลย แต่ก็มีบางจุดที่ควรพึงระวังก็คือเราอย่างที่บอกกันไว้ดีกว่าแก้ไม่ใช่แบบไปจุ่มน้ำแช่น้ำเล่นกันเนาะก็คือมันกันน้ำอยู่แล้วสามารถขี่ลุยฝนขี่ลุยน้ำได้เลย เพราะว่าเรื่องของมอเตอร์เนี่ยเขาก็มีซีลกันน้ำเรื่องระบบสวิตช์ต่างๆเขาก็มีซีลกันน้ำอะไรอยู่แล้วครับนะครับโอเคมาดูมอเตอร์หลังนี่มอเตอร์ล้อหลังกันมาดูด้านนี้มาดูว่ายังไงมันคือ 2,000 วัตต์ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ 2,000 วัตต์จริงๆนะเนี่ยดูตรงนี้อันนี้รหัสมอเตอร์ก็จะเห็นว่า 2,000 วัตต์ โอเคแล้วก็ยางก็ขนาดเดียวกันกับข้างหน้าครับ 3.00 90/90 นะครับ มาดูดิสเบรกหลังกัน อันนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหลังดิสเบรกหลังตัวนี้นะครับดิสเบรกหลัง4 pot ตัวนี้เขาจะให้มา4 pot แล้วก็โช้คเนี่ยถามว่าโอเคไหมถ้าขี่คนเดียวผมว่าโอเคอยู่นะมันก็นุ่มๆดีแต่ถ้าให้ดีก็ผมว่าเปลี่ยนโช้คหน่อยมันก็จะหนึบขึ้นส่วนโช้คหน้าก็โอเคเอาอยู่เพราะเป็นโช้คน้ำมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนี่ตัวนี้ไฟท้ายเขาจะสวยนะ ไฟท้ายจะสวยลองเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ไฟท้ายเขาจะสวยไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยว ตัวนี้ไฟท้ายเขาสวยเป็นไฟ LED แล้วก็เนี่ยไฟส่องป้ายทะเบียน นะครับ โอเค ไฟท้ายสวยตัวนี้แล้วก็มากับพนักพิงบางจะจัดทรงถอดออกก็ได้นะครับสำหรับรุ่นเนี้ยแต่งได้หลายอย่างแล้วก็รุ่นเนี้ยพิเศษอีกอันนึงคือมีที่วางที่พักเท้าคนซ้อนตัวนี้ เป็นที่พักเท้าคนซ้อนนะครับวิธีใช้กดทีนึงก็ดีดขึ้นมาเอาเก็บก็ดันกลับเข้าไปเป็นที่พักเท้าคนซ้อนถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาจะทำที่พักเท้าไว้ตรงนี้ก็คือมาเหยียบด้วยกันมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะอย่างตัวนี้ก็จะง่ายมากขึ้นสะดวกสบายขึ้นครับ โอเค สำหรับ JNT รุ่นเนี้ย ถามว่าทำไมถึงฮิตนะเพราะว่าหนึ่ง อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปหน้าตาเขาสวยเขาเท่หน้าตาเขาเท่แต่งขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูรถแต่งที่ทางร้านทำไปแล้วนะโอเคนี่ คันนี้สวยไหมล่ะเดี๋ยวดู detail ต่างๆของคันนี้ปึ๊บ โอเคสำหรับ JNT R10 ก็ สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านได้อย่างคันนี้อย่างที่บอกครับมันไม่แพงมันไม่ถึง 30,000 คันนี้เราทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับสามารถจัดส่งได้ทางร้านเรามีรถขนส่งในเครือที่ไปจัดส่งให้ลูกค้า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือ อยากจะกำลังอยากจะใช้รถไฟฟ้าอยาก ขอคำแนะนำข้อมูลต่างๆก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้หรือจะซื้อรถพร้อมแต่งไปเลยก็ได้ว่าเฮ้ยพี่อยากใส่สวิงอาร์มหลังโช้คหลังใส่แฮนด์ใส่ตุ๊กตาแฮนด์ใส่แฮนด์คาร์บอนโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันปาดเบาะติดตั้งกล่อง EM 100อะไรเงี้ยเพราะว่าทางร้านรับบริการทุกอย่างหมดเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมอะไรเงี้ยครับอย่างตัวเนี้ย บางพี่ๆเพื่อนบางคนเอาไปใช้ในระยะทางไกลนะ อย่างแบตตัวเดิมเนี่ยมันเป็น 72 โวลต์ 20 แอมป์ใช่ไหมฮะ มันได้ประมาณ 50-60 กิโล ทีเนี้ยการเพิ่มระยะทางที่เราอยากจะทำให้ดีมากขึ้น แบบง่ายแล้วก็ไม่ได้ไปสิ้นเปลืองมาก ผมแนะนำว่าใส่แบตลิเธียมไปอีกชุดหนึ่งไว้ตรงใต้ไว้ใน U-Box เลย ใส่แบตลิเธียมไปอีกชุดหนึ่งก็สามารถที่จะ เวลาแบตตัวนี้หมด เราก็มาใช้แบตลิเธียม พอแบตลิเธียมหมดเราก็ยกแบตลิเธียมไปชาร์จได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้สำหรับรุ่นเนี้ยพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงนี้ มีทั้ง Line at Official หรือจะคอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้ แล้วก็หรือติดต่อทางเพจ หรือว่าโทรศัพท์โทรเข้ามาคุยปรึกษากันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น รีวิวอีกรุ่นหนึ่งที่แบบให้เพื่อนๆมีความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะจะได้ศึกษาเรื่องของข้อมูลรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมีหลากหลายรุ่นมากมายนะแต่ละรุ่นเขาก็จะให้ detail มาแบบนี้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  ผมก็พยายามจะมาแจ้ง detail ต่างๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ โอเค ยังไงผมก็ฝากติดตามร้าน BBB EV Bike ไว้ด้วยครับ เราก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิ ก็สามารถเข้าดูรถตัวจริงได้ทุกๆ สาขา และสามารถเข้าไปปรึกษาข้อมูลกันได้ หรือพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถที่จะ ซื้อรถกับทางเราแล้วให้เราไปจัดส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามร้านไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปเดี๋ยวบ๊อบจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่นมากมาย เพราะว่าจริง ๆ แล้วรถไฟฟ้ามีเยอะมาก ผมก็พยายามจะ มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการจะซื้อรถไฟฟ้า หรือยังไม่มั่นใจในรถไฟฟ้า กับพลังงานทางเลือกใหม่ก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้มะว่ามันทนไหมมันดีไหมมันแบบโอเคไหมอย่างเงี้ย เพราะว่า รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้เนี่ยโอ้ยยังไม่ได้ปิดคลิปเลย <laughs> มาพูดต่ออีกแล้วคือรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่ามันประหยัดจริง ๆ นะ ถามว่ามีพี่ๆเพื่อนหลายคนถามว่าเอ้ย2 ปี2 ปีครึ่งเปลี่ยนแบตครั้งหนึ่งเปลี่ยนแบตครั้งหนึ่งก็ประมาณ4 5 4 5 6 พันแล้ว แล้วมันก็ไม่คุ้มสิ ผมว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าในถ้าเราใช้รถน้ำมันเนาะหนึ่งเราต้องเติมน้ำมันสองต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสามต้อง maintenance ถ้าเป็นรถเกียร์ก็โซ่สเตอร์ ถ้าเป็นรถสายพานก็ต้องเปลี่ยนสายพานน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ไหนจะต้องสายพานไหนจะต้องอะไรนะ อะไรอีกอะพวกชามพวกเม็ดต่างๆ ที่เราต้อง maintenance อีก ยังไงก็ต้อง maintenance ปีหนึ่งแล้วก็พี่ต้องเติมน้ำมันอีก วันละ100หรืออาทิตย์ละ200-300อย่างเงี้ยคือผมว่ามันประหยัดกว่าเยอะเลยรถไฟฟ้าเนี่ย การดูแลรักษาแทบจะไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือเราให้หมั่นตรวจเช็คลมยางหน้าหลังชุดดิสเบรกแล้วก็จุดหมุนของตัวแบริ่งของตัวล้อหน้าล้อหลังแค่นั้นเองครับ หลักๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก หรือถ้ามีปัญหาสงสัยก็สามารถโทรมาปรึกษาทางร้านได้ เพราะว่าทางร้านมีบริการหลังการขายไม่ใช่ขายทิ้งนะ ซื้อไปแล้วแล้วก็สามารถติดต่อคุยกันได้ตลอด เพราะว่าทางร้านมีบริการหลังการขาย มีการเคลม มีประกันมอเตอร์ ประกันแบตเตอรี่ ประกันตัวรถให้ เพราะทางร้านเป็นตัวแทนโดยตรงจากบริษัทผู้นำเข้านะครับ ไม่ได้ไปซื้อจาก เจ้าใหญ่แล้วมาขายมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ โอเค ยาวไปแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ